วิธีการทำให้ใครก็ตามแต่ที่เดินเข้ามาในชีวิตของคุณ จะต้องหลงรักคุณหัวปักหัวปำคุณต้องปั่นประสาทส่วนนี้ครับ เราเรียกว่าอะมิกดาลาการที่คนคนหนึ่งเลือกลดสถานะจากคุณไปเลือกที่จะไม่เหมือนเดิม เป็นเพราะสมองส่วนนี้ทำงานมากจนเกินไป หมายความว่าคนที่ลดสถานะคุณปัจจุบันนี้อันเกิดจากคุณไปกระตุ้น โสตประสาทที่เราเรียกว่าอะมิกดาลาเยอะจนเกินไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ แล้วทำยังไงดีครับ ที่กดประสาทส่วนนี้ไม่ให้มันทำงาน ถ้าอะมิกดาลาไม่ทำงานอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณค่าของคุณเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าอะมิกดาลาทำงาน อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าต่อให้คุณดียังไงมันจะมองคุณเลวหมดเลย คืออธิบายงี้ต่อมตัวนี้ครับในสมองเราเนี่ยมันจะรู้สึกแย่กับอะไรมากๆก็ต่อเมื่อหนึ่งครับรู้สึกว่าไม่แน่ไม่นอน ส่วนใหญ่เป็นเพราะเมื่อคุณรักเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะยอมเขาครับ แต่วันหนึ่งครับคุณรู้สึกว่าโอ้ยสิ่งนี้มันเยอะจนเกินไปเอ้ยฉันรับไม่ไหวแล้วเว้ยสิ่งนี้ทำไมไม่เกรงใจกันบ้างเลยสิ่งนี้ทำไมเอ้ยมันมันน่าจะคิดได้ทำไมมันถึงคิดไม่ได้วะทำไมมันถึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ คุณเกิดการระเบิดครับ สมองอะมิกดาลาทำงานทันทีครับเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ไม่เห็นมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้ครับอีกฝ่ายเลยรู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งในความสัมพันธ์ หนึ่งจุดสอง ครับการฟังเพื่อสวน เพราะเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่อีกฝ่ายรู้สึกว่าเราฟังทุกอย่างเพื่อสวนเขาอะมิกดาลานี่มันจะยิ่งทำงานมากขึ้นพอมันเริ่มเจ็บปวดมากขึ้น มันจะมองว่าคุณคือพิษภัยของชีวิต คุณมีหน้าที่หยุดต่อมสมองส่วนนี้ครับไม่ให้มันมองเราครับว่าเป็นภัยร้ายครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ มื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ